ไอ้ เศรษฐกิจไม่ดี เออจะมาคุยขยะหาของกิน
อันนี้
โดน หัวหน้าไล่ออกโดนจ่าเวทไล่ออก
อืม สวัสดีครับผมผีวันนี้ผมจะมาหลอกคุณผีหลอกวิญญาณหลอนผีหลอกวิญญาณหลอน อะไรวะเนี่ย
จ่าตามหลอกร้อน
กูแค่มาหลอกคนเล่นเฉยๆ แล้วนั่นมัน
เอา
เมนพลทหาร Manyoo นี่
จ่าไล่ผมออกอ่ะ ต้องคุยขยะเนี่ย
อันไหนนะ อ๋อคนที่บังคับให้จ่าทำก็คือ รัฐบาลเอ้ยไม่ใช่ มันก็คือไก่งวง
นี่ฐานโดนไก่งวงยึดเหรอ
ไม่ใช่เองที่โดนไล่ออก จ่าด้วย เพราะเราทำภารกิจไม่สำเร็จสำหรับการไปบุกฐานไก่งวง ไล่ออกมาเลยเราจะไปหาข้าวกินเนี่ย โซเซสมากๆเลยเนี่ยกูร้องไห้โอ้ยโอ้ย
ไอ้จ่าผมว่าเราต้องหางานแล้วแหละจ่าตามผมว่าผมมีเขาบอกว่า
แป๊บหนึ่ง
มันจะอันเนี้ยร้านขายของชำใช่ไหมแต่มันจะมีอยู่ร้านนึงจ่าที่เขาบอกว่าคือเข้าไปเนี่ยเงินเดือนเดือนละแสนจ่า แต่เขาบอกว่าไม่มีใครกลับมาได้อีกเลย หลังจากนั้น
ใครบอกมึงอะ
ก็ หน้ากาก
โอ้แต่เราโดนไล่จากงานโซเซสมากๆเลยฟังสิ
ไปเถอะไปทำงาน จ้าตามผมมา จ้านี่มันร้านขายของแล้วต้องเป็นร้านขายของที่ดีกว่านี้ จ้ามาดิ
หืมมานี่ไปไหน
มานี่ มาดิ จ้าเออ
กูรู้ โอ้ว่าแต่จ่าเดี๋ยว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 
ไปไป
ตามมานี่เลยสิ มันมีห้องน้ำอยู่ข้างในนี่เดี๋ยวจ่าขอเวลาแป๊บหนึ่ง
จ้าทำอะไร เฮ้ยจ่านี่มันห้อง อะไรเนี่ย จ้า breaking news ผมเจอ จ้าจ้าด้านหลังจ้า มาดิมาดิ
เหรอ กูเพิ่งสังเกตว่ามึงใส่หน้ากากอะ
ผม ตามมา เนี่ยจ้า
มึงพูดเกี่ยวกับหน้ากาก
เนี่ย
ใส่หน้ากากทำไม
breaking news จ้า
เฮ้ยอุ๊ บอกก่อนว่าทำไมใส่หน้ากาก
ไม่รู้อ่ะอยากใส่
เอองั้นจ่าใส่ด้วย
จ่าล้อผมเล่นมาเนี่ยอย่าใส่เลย
Breaking News ข่าวด่วน แป๊บหนึ่งนะ กรมอุตุวิทยาการคำนวณ
มันเกี่ยวอะไร
ได้ออกมาบอก
อู้
ไม่ เกิดไฟไหม้เกิดขึ้น
จ่าเขาว่ามันใกล้ไปนะ
ได้เริ่มที่เหนือสุด ของ เมืองโรบอกเฟีย
ไปเลยจ่า
แล้วมึงจะอยู่บนหัวกูเดี๋ยวมึงโดนตบ
จ่า มันไร้สาระจ่าไปเลย
แล้วดูนี่ดิ นี่แล้วนี่อะไรอ่ะ คนหาย เนมแม็ก อายุแม็ก เดือนแม็ก อายุ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ตาแม็ก
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ใช่
ส่วนสูงแม็ก
ไม่ไม่ไม่
น้ำหนักแม็ก
แม็ก อายุ6เอ้ยจ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นเกมก่อน
อายุ10
เฮ้ยมันเล่นได้ด้วยว่ะ
โอ้ เฮ้ย 22ตีอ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 ีเออเย้อาอุ่นอ้าวกูตายนี่หว่า
เชี่ย เอลาอูน เอ้ยมันอาจจะเป็นปริศนาก็ได้นะ
เอาเอาเอาเน็ตกากเอาอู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  คนผิดก็คือเกม ไม่เล่นแหละ
มันเลยจะไปไหนอะ ต้องเล่นของ
หนึ่งหนึ่งว่าอ่ะ
ไปเถอะ
ตั้งแต่ อยู่เย่
มันต้องเล่นอย่างนี้จ้ามันต้องเล่นอย่างนี้
เอาเน็ตกาก
ไปเถอะว่าเราไปหางานเถอะเราหางานด้วยเกมไม่ได้นะ
นี่ไงงาน ไม่จะขอซื้อเครื่องดื่มก่อน
ไม่ เงินเดือนมันน้อยไปจ้าที่เนี่ยเงินเดือนแค่เดือนละ10
ฟาร์ม
บาทเอง
เดี๋ยวจะเจอเฮอร์ชี่
เฮ้ยจ่าเธอชี่มันอร่อย มันอร่อยนะจ่า
อร่อยกว่าเวสเทเบิลของ
เฮ้ย เอ้ยเนี่ยจ่าเจ้าของร้านอะ
มิสเตอร์บี เอ้ยอร่อยน้อยกว่านี่หว่า
ไปเถอะไปเถอะจ่า
เอาเลยตอกเลยดิ อุ้ยมีขนมซ่อนด้วยเจ้าของร้าน
สไป
คนดีจริงนะมึงเนี่ย
ไปเถอะผมว่าไปสมัครงานกันเถอะจ้ะ มาเนี่ยผม
สมัครตรงนี้เหรอ
นำมาร้านขายของ
นี่เหรอ
ใช่ตรงนี้
ขึ้นรถเมล์ได้ไหม
ใช่ว่าที่นี่แหละ
อ๋อ อ๋อ แล้วจ่าหัวทะลุ
โอ้จ่า
โอ้ยเน็ตกาก
จ่า จ่า จ่า
หึ
ไปทำงาน เนี่ยจ่า
ภารกิจ
ที่นี่เขาบอกว่าเป็นที่ที่เงินเดือนเดือนละแสนนะจ่า
มีคอปเตอร์ด้วย แบบเนี้ย
อะไรเนี่ย water
magazine bro โอ้แบบนี้มี magazine ด้วย ดูเลย มาหลังร้าน
อะไร
ผี
อะไร
ไม่มีหรอก แล้วมาปั๊มงานเนี่ย
เราต้อง มาทำงานยังไง
ตอกบัตรนะเออตอกบัตร <laughs> มันต้องตอกบัตร
เฮ้ย ทำไมไฟมัน กี่โมงอะจ๊ะ
หืม
นี่กี่โมงแล้วอะ
หน้าบ้าน หน้าบ้านมึงบอกกี่โมงเลย ตอนนี้เราอัด
อ๋อเนี่ยของที่อ๋อ เราต้องจ่าช่วยผมถือของหน่อยจ้า แล้วกูถือเลย
Collect to the shelf
แมสเจอร์
shelf
อ๋อ
shelter <laughs>
ไม่จ้ะต้องเอาของมาเติมสต็อก
ฟิต โฟรสชิคเก้นโฟเซนชิคเก้นในตูด
water
ถ้ามึงได้โฟเกนชิคเก้นกูเก็บแล้วกูเสร็จละ แบบจ่ามันเก่งกันไหมพูดเล่นหรอก
อ่า
ว่าแต่ เสร็จแล้วเหรอ
ภารกิจมีแค่นี้นะ
ไปเติมน้ำมันหน่อยสิเนี่ยวิธีเติมน้ำมันคือตอกต่อเออเออเดี๋ยวนะ
เอ้ย
เดี๋ยวนะ เหมือนจ่าโดนคลิปเข้าไปได้ เออ
เฮ้ยจ่าจะมา
หายตัวหายตัว หาจ่าให้เจอดิ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
From the start room
Not to save อะไร
ไปทำความสะอาด เมื่อกี้จ่าโดนตีนไอ้ตูด มีตัวอะไรมืดๆก็ไม่รู้
อะไร จ่าอยู่ไหน
ทำความสะอาดอยู่ในบ้านในห้องในเรียนใน ไปเอาบลูม
อะไร จ่า จ่าผมก็ตกใจ
ทำความสะอาด
ผมได้ยิน
ที่ทำความสะอาดอะ
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ว่าจ่าเมื่อกี้จ่าได้ยินปะ
กูเจอเลย <laughs> ไม่ใช่กูไม่ได้ยินนะกูเจอเลย
มันอยู่ไหน
มันอยู่ในห้อง staff room มันดิ
พวกไก่
โลโก้กายเกี่ยวอะไรอะ นี่มันอานู
จัด
Note to save be better
ปลอดภัยมากๆเลย
พวก จะปั๊มตรงไหนดีครับตรงตูดตรงหน้า
โหดู รถ อ๋อ
กระ
เราต้องเอาสายก่อนหรือเปล่า
ไม่ต้องอ่ะ ไปด้วย
เสียง รถเขาน่ากลัวเลยจ่าจ่ามานี่จ่าจ่าวุนจ่าวุนมานี่จ่าวุน
ไปแล้ว
จ่าวุนมาจ่าวุน
ตัวอะไรวิ่งมาวะนั่นน่ะ
ที่จ่าเราเล่นไหม
รถเล่น
จ่าเอ้ย
ทอยเล็ต
ไม่เล่น
สกีบีดีบอมบอมบอมเยสเยส อุ๊ยอะไรวะ
อะไรวะ เชี่ยผีอยู่ในห้องน้ำ
ห้อง staff โดนล็อก
ฮะ
ด้วยกูติดอยู่ในห้องสตาฟ
อะไร จ่าหลอน
เรียบร้อย
นั่นไงนั่นไงเขาก็ไม่ใช้ โอ้โห
นี่ครับบริการอย่างดี ปั๊ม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 
เอ้ยจ่ามีคน
อยู่ไหน
มันอยู่ในร้านอะไร
เชี่ย รถ มีแค่รถคนหาย
คนอยู่ในร้าน
โอ้ย เอาเหรอ
จ่า จ่า คนหน้าตาดูดีมากกันจ่ามาดูหน้าตาคนดิจ่า
อ๋อจบมาจากวิกกี้วิกศาสตร์ โอ้ไปขึ้นรถเขากันเราจะได้หนีออกไปจากที่นี่
เทคทู เอ้ยมันนี่ซิเกินน่าจะอายุ
รู้สึกเป็นยังไง ทูไนท์
นี่มันเป็นอะไรที่ดีมากเลย
ดี
Messenger
ดอลลาร์
ทำไมผมรู้สึกว่าการทำงานที่นี่มันดู ตุด
ดูดีใช่ไหมล่ะ ไปขึ้นรถกัน
จัด
เมื่อกี้เลยวะ
ตัวอะไรไม่รู้
เมื่อกี้มันเป็นแดงๆอ่ะ
ไม่ มันมีคนยืนอยู่หน้า ปั๊มเราเลยจ้า
ก็จ่าไม่รู้อ่ะเมื่อกี้วิ่งจ่าวิ่งออกไปข้างนอกเล่นๆนะอยู่ๆมันเดินตามมา
ผมบอกเลยอย่าไป ตายหมดหรอก
เอา <laughs> โอ้ยหายแล้วข้ามมันเขียนว่าไงวะ
ไป ไม่ไปได้ไหม อ๋อนี่ไงที่ทิ้งขยะ
<laughs>
ไม่ได้ไฟในร้านปิดอ่ะ
reboot ไง เออ เราจะ reboot ไงวะ อ๋อ ไหนเขาบอกว่าไฟในร้านดับแล้วมัน
Generator
กูโดนแน่เลยวะ คุ้มครองกูด้วยนะ เออ เว้ย
อะไร จ่าหล่น
ไม่มึงก็หลอนเหมือนกันนะมึงบอกมีคนดำๆอยู่หน้าประตูกับ
นั่นไง
ตรงนู่น
นั่นไงกูเจอแล้วอยู่ตรง
ไม่เห็นมี
นั้นน่ะตรงนั้นน่ะจ่า
ไม่มี
มันม
มันีรถอย่าเออ เห็นไหมมันคือรถ ที่กำลังเลี้ยวเข้าปั๊ม รถตู้ซะด้วย
ไอ้รถตู้จับเด็กเปล่า
ตู้รุ่นอะไรอ่ะ โอ้มีเสียงเพลงด้วย เข้าดิ
เฮ้ย ว้าวจ้า จ้าผมติด
เรียบร้อย
จ้าจ้า
ไปแล้ว
อะไร
วิ่งมาเถอะกูขอร้อง
เสียงจ่าเหมือนกันอะ
กูเคยโดนสิ่งสิ่งหนึ่งเว้ย มันจะโคตรน่ากลัวเลย
ทำไมเพื่อนเขามีประโยชน์จังวะ แล้วทำไมเราไม่ไปช่วยเพื่อนบ้างวะ
เออ แล้วทำไมเราวิ่งวิ่งโง่ๆ ไหนวะอุ๊ยอะไรวะ อะไร ฮัลโหลใน Manyoo มึงคืออะไร
ตัวดำๆตัวดำๆตัวดำๆ
อย่ามั่วไม่เห็นมีเลย
กูไม่พูดกูไม่ได้จริง
ตบตกบ้องนี่ไหมมึงอย่าอื้อ
จ่าก็เคยเห็นไม่ใช่เหรอ
ไม่เคย เคยเห็นแต่เงาเงาดำๆตัวใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆ
จ่า นั่นแหละไอตัวนั่นแหละ ไอเงาดำๆอ่ะเมื่อกี้มันอยู่ในร้านเราแล้ว
กูไปเช็คในห้องส้วมก่อนนะ ไม่มีอะไร หรือว่าจะมี Where you go Here you go อะไรวะ อุ๊ย ดูจากสภาพแล้ว จากสภาพแล้ว กูเดินไปเข้าห้องน้ำก่อน โอ้ย
จ่าผมว่าเราหนีกันดีกว่าจ่าผมไม่ทำงานได้ไหมอ่ะ
ไม่
เพื่อนหยิบปืนแล้ว เพื่อนเร็ว
หยิบเร็ว
เพื่อนมันหยิบ เพื่อนตั้งสติไว้
กูต้องการนึงอะ
ยิงอะไร
ตาบแช่ง ยายตาย ตาแช่งวิญญาณตาย
มา ไม่ไม่